มาครบล่าง สูตรที่1ถึง6ชน เหลือน้อยตัวนะครับ ทั้งหมดมี6สูตร สูตรละ7ตัว7ตัวนี่มันจะแน่นกว่าครับ ถ้า5ตัว น้อยโอกาสหลุดมันจะเยอะ7ตัวก็น่าจะดีกว่า หรือใครจะเอาแค่ สูตร2สูตรชน นะครับ เพราะทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด นี่เป็นเพียงการคาด เดาคาดคะเน ว่าน่าจะเป็นตามนี้ มีทั้งหมด6สูตร ชนกันแล้ว เดี๋ยวก็รู้ว่ามีตัวไหนเด่นตัวไหนรอง และอีกอย่างนะครับ มีข่าวดีมาบอกสำหรับคนที่อยากจะแทงรางวัลที่1หวยรัฐบาล ชิงรางวัลที่1ได้6ตัวนะครับ มีแสนหมื่นพัน ร้อยสิบหน่วย ที่ช่อง ที่ห้อง VIP รายปีนะครับรายปี add ไลน์มาที่นี่ครับ add ไลน์ เศรษฐีพันล้าน111ส่วนรายเดือนเดือนละ600เดือนละ 1,500 ก็ add ไลน์ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ถ้าใครสมัครแล้วไม่ผ่านหรือตัดเงินไม่สำเร็จ เงื่อนไขไม่ตรงก็ add ไลน์มาปรึกษาได้ครับที่ไลน์นี้ด้วยนะครับ เป็นแนวทางที่ดี ชี้แนะ ก็มีโอกาส ที่จะสำเร็จได้ เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ โอเคมาพบกับสูตร ทั้ง6นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสูตรเดี่ยวก่อนก็ได้นะ เป็นการย้ำเตือนความจำอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสูตรที่1 4 5 6 9 1 2 3สูตรที่2 5 6 7 0 1 3 4งวดที่แล้ว97สูตรที่3 4 7 8 0 1 2 3งวดที่แล้ว79 4 1 2 3 4 7 8งวดที่แล้วก็97สูตรที่5 5 6 8 9 0 1 2งวดที่แล้วก็79งวดที่6 8 9 0 2 4 5 7ทุกสูตรมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้หมด แต่หลักสำคัญที่สุด สัจธรรมของชีวิต ของหวย มันจะต้องมีสูตรที่ผิด คือมาไม่ครบหรือไม่มาสักตัวหนึ่งก็เป็นไปได้ทั้งหมด แต่ที่อาจารย์เอามาทั้งหมดนี่มันเข้าทุกงวด เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องจับ เด่นแล้วก็รอง ชนกันได้ดังนี้ครับ6สูตรงวดที่1ชน9 0 1 5 ออก99งวดที่2ชน1 7 5 0ออก71งวดที่3ชน0 5 6 2ออก65งวดที่4ชน9 1 2 3ออก99งวดที่5ชน0 9 2 3ออก09งวดที่6ชน0 3 7 4ออก30งวดที่7ชน1 6 7 0มา16ครับ งวดที่8ชน2 4 6 5 ออก62งวดที่9ชน1437ออก11งวดที่10ชน6735ออก67งวดที่11ชน0192ออก91งวดที่12ชน4615ออก46งวดที่13ชน6237ออก66งวดที่14ชน4503ออก44 15ชน3601ออก63งวดที่16ชน1245ออก14งวดที่17ชน1980ออก91งวดที่18ชน5682ออก85งวดที่19ชน8937ออก89อย่าลืมนะครับอยากถูกรางวัลที่1เราก็ต้องซื้อรางวัลที่1นะครับ อย่าคิดว่ามันจะลอยน้ำหรือลมพัดมา น้อยมากครับเป็นไปไม่ได้ หรือจะมีพ่อค้าวิ่งมาสะดุด ล้มใส่ท่าน ล้มใส่คุณนั่นแหละเป็นไปได้ยากมาก นอกเสียจากว่าเราจะค้นไปซื้อไปเจาะ ไปจิ้ม ที่เขาขาย6ตัวคือแอปเป๋าตังนะครับ แล้วเอาเลขที่ไหนไปซื้อก็เลขของอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับแสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วย มีให้ครบที่รายปีนะครับ ชน0912ออก09อาจารย์ให้รางวัลที่1เลขท้าย3ตัวเลขท้าย2ตัว รางวัลที่1เลขท้าย2ตัวล่าง นะครับ ออก34นะครับ วันที่23ชน7902ออก79วันที่24ชน0124 0 1 2 4 จะมาตัวไหนตัวไหนจะดับตัวไหนจะมา จนเหลือแค่4ตัวเท่านั้นนะครับ มาครบหรือไม่ครบ ถ้าคิดว่ามาไม่ครบ ก็ให้ไปดูสูตรที่มันมาครบ ถ้าคิดว่ามันมาครบ ก็ดู ถ้าคิดว่ามันมาไม่ครบ ก็ให้ไปดูที่ครบ ถ้าคิดว่ามันมาครบ ก็ให้ไปดูที่มันครบ เอ๊ะยังไงเนี่ย ถ้าคิดว่ามาไม่ครบ ก็ไปดูที่มันมาไม่ครบสิ ครับ จน6สูตรแล้วนะ นี่คือ มาครบร่างครับ 0 1 2 4 จะมาครบหรือไม่ โอเคนะครับถ้าสนใจรางวัลที่1ก็ต้องตามหารางวัลที่1สมัยนี้ตามไม่ยากครับเพราะมีแอป ให้จิ้มได้ทั้ง6ตัว อย่าปล่อยให้รางวัลที่1ลอยนวลนะครับ มีเงินก็มาเสียค่าครูกับอาจารย์แอ๊ดคารามายครับ เป็นไปได้ แล้วก็เป็นไปไม่ได้ แต่งวดที่แล้วเป็นไปแล้วครับงวดที่แล้วก็เด่น หลักแสนงวดที่ก่อนนู้นก็9นะครับหลักแสนนะออก941นะงวดที่แล้วก็2นี่ออก253 603เนี่ย นี่คือเลข เนี่ย นี่ก็หลักพัน เนี่ยมาที่3นะ ที่จริงกันเนี่ย253นะครับ3ตัว รางวัลที่1ด้านหน้า งวดที่แล้วให้254รอง253นะครับแต่อาจารย์เน้น254เลย เอาตัวกันไว้รองอีกตัวหนึ่งนะ โอเคนะครับ โอกาสมีแล้วก็รีบคว้าไว้ ถ้าไม่มาเจอไม่มาประกาศตรงนี้คุณก็ไม่รู้ว่าที่นี่มีรางวัลที่1ให้ด้วย มีโอกาสก็สัมผัสรางวัลที่1ซะ อย่าเอาแต่ลูบๆคลำๆ3ตัวท้าย2ตัวท้าย ลูบด้วยคลำด้วยแล้วก็คลำ3ตัวหน้า รางวัลที่1ด้วยเผื่อมันได้ครบกันทั้งหน้าทั้งหลังครับ6ตัว รางวัลที่1 1ใบก็6ล้านแล้ว ไปซื้อสลากกินแบ่งถูกกฎหมายของรัฐบาลที่แอปเป๋าตังนะครับ อาจารย์โฆษณาให้เลยเพราะเป็นของรัฐบาลถูกกฎหมายใบละ80โอเคขอให้ทุกคนโชคดี โชคดี นี่มาครบล่างนะครับ ก็ว่ากันไปนะ ถ้าไม่ชอบ4ตัวนี้จะเอาตัวที่เหลือจากนี้ก็ไปดูเมื่อกี้ที่บอกนะครับ6สูตรนั่นนะ อาจารย์ให้ดู4ตัวพอเดี๋ยวมีแมวเห่าอีกว่าเลขเยอะ ครับน่ารำคาญมากพวกนี้ โอเคครับ สู้ไปด้วยกันอย่าเอาตีนมาขัดแข้งขัดขากันเลยสาธุว่ะ นะ ให้มันสร้างสรรค์มั่งเองก็เล่น เสี่ยงโชคมาจากด้านนี้หวังจะเอาเงิน แล้วทำไมเอาตีนมาขัดขาอาจารย์อยู่เรื่อยเลยเนี่ย โอเคโชคดีครับทุกคน คิดดีประสงค์ดี มีโชคมีชัย